อุทยานมังกรสวรรค์ สร้างขึ้นตามความต้องการของนายบรรหาร ศิลปอาชา ขณะดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี สร้างพิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกรขึ้น ภายในบริเวณศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี อุทยานมังกรสวรรค์ ตั้งอยู่ตำบลรั้วใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี ก่อตั้งขึ้นเพื่อนำเสนอเรื่องราว ความเป็นมาของชาวจีนในประเทศไทย
กราบพระพร้อมๆกันนะครับ
นำเสนอประวัติศาสตร์อารยธรรมจีน เพื่อเป็นอนุสรณ์สัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนครบ 20 ปี ใน พ.ศ. 2539 พิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกร เป็นหนึ่งในสถานที่มหัศจรรย์เมืองไทย ในโครงการ 12 เดือน 7 ดาว 9 ตะวัน ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เชิญนักท่องเที่ยวสัมผัสกลิ่นไอของชาวจีนในประเทศไทย ณ อุทยานมังกรสวรรค์ จังหวัดสุพรรณบุรีได้ ครับ